เริ่มต้นกันที่เทรนด์การแต่งหน้าต้อนรับปี 2012 กันนะคะ จาก MTI ค่ะ MTI Makeup Trend 2012 by มนตรี เทรนด์การแต่งหน้าประจำปี 2555 มาด้วยคอนเซปต์ดารา คือการแต่งหน้าเพื่อความบันเทิงใจ ความบันเทิงในการใช้ศาสตร์และศิลป์ของการแต่งหน้า มาเติมเต็มความฝันของผู้หญิง เริ่มด้วยคอนเซปต์แรก ลีลา เซ็กซี่ แต่งหน้าให้สวยด้วยสีหวานๆ กลุ่มสีพาสเทล เผยผิวสวยใสด้วยรองพื้นก่อนแต่งหน้า primer ใช้คอนซีลเลอร์อย่างพิถีพิถัน เลือกใช้รองพื้นเนื้อบางเบา เกลี่ยให้ทั่วใบหน้า แล้วใช้แป้งฝุ่นเนื้อโปร่งใสทาทับ แต่งคิ้วเน้นให้เป็นคิ้วธรรมชาติ ด้วยการใช้ cake liner และมาสคาร่าคิ้วสีอ่อน แต่งตาด้วยสีชมพูและสีเขียว ผสมสีให้สวย เขียนอายไลเนอร์ให้ชิดขอบตา เพื่อให้ตาดูกลมโต ปัดมาสคาร่ามากๆ ทาแก้มให้ดูเปล่งปลั่ง สวยสุขภาพดี ใช้ลิปสติกเฉดสีม่วงอ่อนๆ ทาให้เต็มรูปปากค่ะ ต่อกันด้วยพาฝัน Dream พิถีพิถันกับการสร้างแสงเงาบนใบหน้า ให้มีมิติด้วยรองพื้นและแป้งสีอ่อนและสีเข้ม เขียนคิ้วค่อนข้างใหญ่ให้ได้รูป เป็นสไตล์สวยคลาสสิกและมีพลัง ระบายสีตาด้วยสีส้มและสีขาวครีม แรงเงาตาด้วยสีน้ำตาลและสีดำ เขียนขอบตาด้วยอายไลเนอร์ให้เป็นเส้นคมๆทั้งตาบนและตาล่าง รวมถึงเส้นตาสองชั้น เขียนให้เห็นเป็นเส้นชัดเจน ติดขนตาบนและล่าง ปัดแก้มด้วยการเน้นโครงหน้าให้แสงเงาเด่นชัด ทาปากด้วยสีแดงกำๆ เขียนให้ได้รูปปากสวย และลุคสุดท้าย บันเทิง Joyful สนุกกับการเล่นสี สีสด สีชัด เปลี่ยนใบหน้าด้วยสีสัน ถ้าต้องการให้สีสันสดชัด ต้องทำสีหน้าทั้งหมดให้ดูขาวสว่าง ใช้รองพื้นสีอ่อนกว่าที่เคยใช้สักหนึ่งเฉดสี ปรับโครงคิ้วเสียใหม่ เขียนคิ้วให้เป็นเส้นเล็กเรียว กล้าแต่งระบายสีตาให้เป็นสีฟ้าปนเทา ให้ฟุ้งรอบดวงตา ใช้สีชมพูสด เขียนแทรกให้เป็นเส้นที่เปลือกตาบน แล้วใช้สีเหลืองทองเป็นไฮไลท์เติมให้เป็นประกาย ที่หัวตาทั้งบนและล่าง เขียนอายไลเนอร์รอบเส้นขอบตาบนและล่าง ติดขนตาปลอมแบบเพิ่มความยาว ปัดแก้มระเรื่อสีสด ทาปากให้สวยด้วยสีชมพู และนี่นะคะก็เป็นเทรนด์การแต่งหน้าต้อนรับปี 2012 จาก MTI ค่ะ เอาเป็นว่าสาวๆนะคะ ก็ลองไป match ให้เข้ากับลุคของตัวคุณดูนะคะ